สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้กะได้ออกป่าแต่เช้าครับพี่น้อง บรรยากาศกะเข้าท่าอยู่ครับผม ก็ได้มานั่งฟังนกพี่น้อง โอ้ย นก เลือกเอาเลยครับผม จะต่อตัวใดเนาะครับเนาะ มักเสียงใด เสียงใหญ่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เป็นสองกุก เต็มเลย เลือกเอาพี่น้อง <laughs> อุ้ย มันเลือกคักๆเลยครับ มักตัวใดเลย สิต่อตัวใด อุ่นคู่กันจนจนจนอยู่ แต่ว่านั่ง <laughs> ฟังไอ้คู่อ่างก็บ่ทันเห็นอยู่ครับ บ่ทันได้ยินอยู่ หึ ฟังซะก่อนพี่น้อง นี่ มีตัวหนึ่งเสียงกลางไปไงครับ นี่ ตัวอยู่ข้างก็เสียงใหญ่คือกัน เอาพี่น้อง สิได้เอานกไปวางเนาะครับ บัดนี้เนาะ โอ้ย กลางโคกกลางป่าอีหลีเด้อพี่น้องนี่ บรรยากาศได้เลยครับ งาม ทำเลก็งาม เอา มาลุ้นๆนำกันพี่น้อง แล้วนก ไปสวยซื่อๆ ไปทางอื่น โอ้ย นกสองกุกครับผม นกนี่ไล่สลับมาโพดมาโพแท้ เสียที่ลงไปถืกขี้ตมนะครับเนาะ ขาวจานพานพี่น้อง อุ้ย กล้องผมคือตกมากแต่เนาะ เห็นนกบ่เนาะ โอ้ย อยากเห็นนกพี่น้องเลย นกสองกุกครับผม โอ้ย เห็นกล้อง <laughs> เห็นนกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย กล้องนี่เนาะ นกสองกุก เรียกลงกุก หนุน โอ้ นกหนุนคู่ดีขนาด จักนาทีบ่ล่ะพี่น้อง เบิดเดียวนึงดอก 8 โมงกว่าแล้ว โอ้ 9 โมงกว่าแล้วมื้อนี้ครับ บ่เป็นหยัง ว่ามันสิแห้วแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ไคแด่บ่แห้วครับผม โอ้ย ครับ มามื้อนี้ก็เลยสิบ่ได้เนาะ เขาเจ้าก็จะไอ้บ้านเขาพี่น้องหม่องนี้ พุ้น เพิ่นงามอยู่ เสียงน้อยคมๆ ดอก อุ้ย งามอยู่พี่น้อง คามงามดีว่ะ คามงามนะพี่น้องเนาะ มันคามดูครับ โอ้ย ไล่สปีกหอดดากมับ หาอันนั้นจะได้พี่น้องนี่ หานกแปลกๆ มีเส้นขาว <laughs> บ่มีจักเทื่อ ว่าอยากได้นกหมกสับเนาะครับเนาะ ก็บ่ทันเห็นจักตัว โอ้ พี่น้อง มึงทำเลครับผม หว่านเขาใหม่ๆ หวงแต่มีเสียงไงตัวหนึ่งอยู่ในหั่นแหละ โอ้ กล้องผมย่านบ่เห็นนกอยู่ครับ ว่าจะเคยหาในห้องอีดีซะพี่น้อง เอ้า บึดเดียวครับ พอ 5 นาทีบ่ตัวนี้ โอเคครับพี่น้อง